ในการเริ่ม ทำเริ่มปลูก ก็ ถือว่าเป็นการ เริ่มสร้าง สิ่งดีๆนะครับเริ่มสร้างอาหาร ซึ่งมันทำมันทำได้ง่ายมากนะครับเดี๋ยว จะลองทำให้ดู เพราะ ในช่วงนี้ผมยังสนุก รู้สึกว่าตัวเองสนุกกับการเก็บฟักทอง ของตัวเองอยู่นะครับ ซึ่งอยากจะบอกเลยว่ามันง่ายมากนะครับ สิ่งสำคัญที่ ไม่ได้เอาเสียมมานะสิ่งสำคัญที่อยากจะคุยก็คือ มันมันมันมี หัวใจอยู่ที่เมล็ดพันธุ์นะครับอยู่ที่เมล็ดพันธุ์ ควรจะเป็นเมล็ดพันธุ์แท้หรือว่าเมล็ดพันธุ์ที่ ที่สามารถเก็บเมล็ดต่อได้นะครับถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ จี เอ็ม โอ หรือไอ้พวกเมล็ดพันธุ์ที่ถูก ตัดแต่งยีนหรือว่าพันธุกรรมของ บริษัทที่ ทำเมล็ดพันธุ์ขายในแพ็กเกจดีๆเนี่ย ตรงนั้นส่วนใหญ่นะครับจะ ไม่ได้เมล็ดพันธุ์ ต่อนะครับจะไม่ได้เมล็ดพันธุ์สืบ อาจจะปลูกครั้งต่อไปนะครับ ก็ จุดสำคัญจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเราใช้เมล็ดพันธุ์ที่ เป็นเมล็ดพันธุ์แท้นะครับหรือว่าเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านที่สามารถ รักษา พันธุ์พืชต่างๆไว้ ก็จะสามารถปลูกต่อได้นะครับ ซึ่งจะเป็น ถือว่าเป็นความง่ายนะครับง่ายในการรักษาเก็บรักษาอาหารแล้วก็ มี อาหารไว้ เป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นอย่างนั้นที่สุดนะครับ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะหยอดเดี๋ยวนี้เป็นเมล็ดที่ ปลูกเองนะครับแล้วก็เก็บเอง มันง่ายมากนะครับปลูกก็แค่ขุด ขุดแล้วหยอดลงไปนะ ประมาณสามเม็ดสี่เม็ดห้าเม็ดก็ ก็ตามความเหมาะสมนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับมันแล้วก็ถม เนี่ยครับมันง่ายมากนะครับง่ายมาก แล้วผลผลิตจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นผลผลิตที่ จาก ที่เก็บแล้วนะครับจากการ การกระทำของตัวเองนะครับ ซึ่งบอกเลยมันง่ายมากนะครับ ง่ายมากการสร้างหรือว่าการทำอะไรพวกนี้นะ ทำสิ่งดีๆของดีๆให้ตัวเองได้กินก่อนนะครับ ตัวเอง กินอิ่มแล้วไม่เดือดร้อน พอที่จะพึ่งพาตัวเองได้ในความพอดีแล้วก็ ผมยังไม่คิดถึงการขายนะ ผมจะเอาไปแบ่งก่อน นี่ก็จะว่าจะเอาไปให้ ครอบครัวให้ คุณแม่นะครับ คุณแม่คุณพ่อที่ บ้านให้ท่านได้ลองกินของดีๆที่เราตั้งใจก่อนนะ ซึ่ง ก็ยังยังไม่อยากจะคิดถึงว่าต้องขายให้ใครนะ เพราะขายไปก็ได้เงินมาก็เอาไปซื้ออะไรไม่รู้ ซึ่ง บางทีถ้าวัดถึงความ เป็นธรรมความเหมาะสมจริงๆนี่ ไอ้พวกนี้มันมีราคากว่ากว่าเงินนะครับ กว่าเงิน ซึ่งผมจะต้องคิดถึงการแบ่งปันนะครับ เพราะชีวิตผม รู้สึกว่ามีผู้ช่วยเหลือ หรือว่าผู้ที่คอย คอยหนุนอยู่ข้างหลังเยอะเหลือเกินนะครับ เวลาเดือดร้อนก็นะ มีมี ผู้ให้สิ่งดีๆเยอะนะครับ ต้อง ก็ต้องแบ่งปันให้คืนกลับไปนะครับ แบ่งปัน แต่น้อยก่อนนะครับ พอให้พอดีกับตัวนะครับ ไม่ให้ตัวเองเดือดร้อน พอเรามี อะไรที่ เยอะ หรือว่ามีมากขึ้นก็ค่อยแบ่งปันให้มากขึ้นมากขึ้นไปตาม ทั้งหมดก็ให้อยู่ตามความพอดีนะครับ ความพอดี ความ เหมาะสมนะกับตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งการเลือกทำอะไร อย่างนี้นี่ มันง่ายมากนะครับ มันง่ายแล้วก็มัน มันมีความสุขทางใจด้วยนะครับ ไว้ จะมา แบ่งปันอะไรดีๆนะครับ <laughs> ซึ่งคิดว่ามันดีนะครับใหม่แล้วกันนะครับ ก็ นี่ท้องฟ้าก็ครึ้มเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ